เอ้ยนี่จะเป็นหลังตัด นี่ช่างใหญ่เราเลย ไม่กล้าพูดอยากอายกล้องเลย นี่สนใจก็ นี่ตัดผมคืออะไรรู้ไหมวันนี้เลยแลกก็ทำรถเด็กเอ้ยประตูห้างเลย <laughs> ใช่ไหมตาโอ้
ใช่แล้ว
โอ้ดิตัดผม แลกกับค่าช่างเนี่ยเอ้ยทำประตูรถดิ นี่ครับผมนี่ค่ะสนใจติดต่อได้ดิ ร้าน ทำรถได้ทุกอย่างครับผมนี่ อยู่หน้าโรงเรียนทรัพย์ถาวรพัฒนา หรือว่าบ้านซับเมื่อยเลยนี่ อู่ประจำฉันเด้อนี่ครับผม นี่นะครับที่ ประตูมันฉีกนะครับนี่
ใช่
ช่างทึมเราจะจัดการให้นะครับ นี่ หลังตัดผมก็จะประมาณนี้นี่ลื้อออกเลยนี่ เอ้ย ตรงประตูสระเลยนี่ มันฉีกมันหัก นี่ เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มบันเทิงแล้วเอ้ย ไหนดู โอ้ เป่าเลย มืดมืด
มีไหมร้านยางที่ทำได้
เนี่ย ร้านยางร้านนี้ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถ18ล้อรถแมคโครนี่มาเข้านี่หมดนะเลยงานแก้ทุกอย่างอ่ะ เนี่ย นี่ครับ อันนี้อะไร
ครับ
เราเหยียบซ้าย นี่ครับ งานเชื่อม ว้าว
อ๋อเคสาย
รอดูเซตเราจะเป็นยังไง
ร้านป่ายางร้านไหนทำได้มั่ง
ร้านนี้ทำได้ทุกอย่างขอแค่สั่งมา <laughs> ใช่ไหม สุดยอด ได้ตามสั่งน่ะเอ้ยร้านนี้เด้อ ตามสั่งและได้คุณภาพตรงหมานี้เลยเด้อ หน้าโรงเรียนทรัพย์ถาวรพัฒนาครับผมนี่ ร้านประจำผมเลยครับนี่
รอยหูประตูฉีก
นี่ครับผมเรียบร้อยหูประตูฉีกครับนี่
เต้าล่างเต้าบน
นี่ กิ๊ก ปั๊บ สวยงาม อยู่อีกนานที่นี่เอ้ย
ตามท้องเรื่อง
ตามท้องเรื่อง ช่างใหญ่เรา ยกไหวไหมเนี่ยอุ้ย